สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆและชาวเน็ตทุกคนนะคะ วันนี้น้องพึ่งได้รับการติดต่อจากท่านสทจ่อยช่อง ร้อยหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ ให้มาถ่ายภาพให้มารีวิว แต่การรีวิวนั้นจะเป็นอะไร เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะสท
สวัสดีครับ
วันนี้จะมาถ่ายทำอะไรคะ
วันนี้ก็จะพาน้องพึ่งไปเจาะนะครับไปเจาะที่ ไปเจาะรูที่ทำการผู้ใหญ่บ้านที่หมู่ที่สิบสี่นะครับ ไปเจาะรูอะไรนั้นก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับก็ ครับตามไปดูกัน
ตามไปเลยค่ะ
เราเดินมาถึงบ้านที่ทำการผู้ใหญ่บ้านแล้วนะครับเพราะว่า ท่านอสมนะครับอสมนี่ก็ได้เอาถังขยะมา ที่ทำการผู้ใหญ่บ้านเพื่อมาให้สท จ่อยร้อยหนึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ยเจาะรูเจาะรูเพื่อนำแยกขยะนะครับเพราะว่าการแยกขยะนั้นก็ต้องเจาะรูข้างเพื่อให้น้ำออกนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่า ขั้นตอนการเจาะรูเป็นอย่างไรนะครับ การเจาะรูเป็นยังไง ครับ การ การเจาะรู รูน้ำออกเพื่อเราแยกขยะนี้เราก็ต้องมี มีมีเขาเรียกดอกสว่านขยายนะครับเนี่ยชุดหนึ่งหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาท แล้วก็มีครีม อ่ากุญแจเลื่อนและกุญแจล็อกแล้วก็มีสว่านนะครับมีสว่านเนี่ยครับมีสามตัวเนี่ย เรา ในการเราเราเจาะเราก็เอาเอา นำดอกสว่านตอนนี้เราจะจะใช้หกขุนนะครับเราก็นำดอกสว่านออกมาเลย นะครับหกขุนเนี่ย เราแกะออกมานะครับ แล้วก็เอามาถอดน็อตใส่ไปอย่างนี้นะครับใส่ล็อกไป แล้วก็เอา นะครับน็อตนี่บังคับนะครับ น็อตบังคับแล้วก็เนี่ยน็อตบังคับ แล้วก็ใช้ครีมล็อกเนี่ยจับไว้แล้วก็ขันให้แน่นนะครับขันให้แน่น เพื่อไม่ให้เวลาใส่ไปดอกสว่านแล้ว เราจะได้ใช้สะดวกสบายไม่หลุดบ่อยนะครับ แล้วก็ขันหัวสว่านเพื่อจะนำแกนใส่เข้าไปข้างในล็อก แล้วก็ล็อกนะครับล็อก ล็อกให้แน่นนะครับล็อกให้แน่นเลย เนี่ยครับล็อกให้แน่นเอาครีมล็อก บีบอีกสักหน่อย เนี่ยนะครับแล้วก็ดอกสว่านอย่างนี้ก็จะปรับแบบนี้ อย่างนี้ได้เลยเสร็จแล้ว นอนนอนยัง
นอนแล้ว
เอานอนแล้วเดี๋ยวสทจ่อยก็ มีหน้าที่เจาะนะครับเพราะว่าน้องเพิ่งนี่เจาะไม่ไม่ได้ต้องสทจ่อย ร้อยเปอร์เซ็นต์เท่านั้นที่จะเจาะได้นะครับก็ดูนะก็ นอนไปแล้ว เจาะลงไปอย่างนี้เลยเนี่ย คือเอียงซ้ายเอียงขวานะครับไม่ใช่เจาะตรงๆไปเราต้องเอียงซ้ายเอียงขวา อย่างนั้นจะไม่เข้า นะครับเราต้องเอียงซ้ายเอียงขวา เพราะว่ามันเนี่ยเอียงซ้ายเอียงขวาแล้วก็ใช้ดอกขยายเนี่ยจะไปถึง นี่ครับจะไปถึงแล้วก็กดลงไปทีเดียว นะครับเนี่ยการเจาะแล้วก็ใช้ตัว ท่อ พี วี ซี หกขุน ตัวหนึ่งก็เจ็ดบาทนะครับแต่ซื้อมากๆก็หกบาท เนี่ยตัวเนี้ย ขันลงไป นะครับ ถ้าไขลงไปไม่ได้ก็เอาตะวัน ตะกี้เล็กไปหน่อยก็เอาตะวัน คอนฟ้านหน่อยนะครับคอนฟ้านหน่อย นี่นะครับรูมันแคบ ที่เราเจาะแผงแรกก็รูมันแคบ แล้วก็ โยกซ้ายโยกขวาหน่อยเนี่ยนะครับ แล้วก็ลองลอง ลองลองเอาท่อ พี วี ซี เนี่ยลงไปใหม่ นะครับค่อยๆไขเข้าไป นะครับไขเกลียวเข้าไปมันจะพอดีนะครับ รูจะพอดีที่เรา ถ้าเราเจาะไปตรงๆเลยมันจะไม่พอดีเราต้องโยกซ้ายโยกขวา โยกซ้ายโยกขวาแล้วก็เอาลอง ลองเอาท่อ พี วี ซี เนี่ยขันลงไปไม่ต้องใช้ตัวบังคับในนะครับ เรา เราขันเข้าไปเลยแล้วก็เราก็จะได้ลักษณะ น้ำจะไม่ออก ตรงน้ำจะไม่ออกตรงตรงตรงรอบๆนะครับน้ำจะออกตรงปลายก๊อกทั้งหมดเลยอะที่เราทำแล้วหลังจากที่เรา เจาะไปแล้วเนี่ยเราก็ตั้งอย่างเงี้ยน้ำจะออกตรงปลายก๊อก จะไม่ออกตรงปก นี่นะครับเนี่ยคือการ เจาะรู เพื่อเอาระบายเอาน้ำออกจากหลังที่เราได้ นำขยะเนี่ยมา มาหมัก นะครับมาหมัก หมักเป็นชั้นๆเอาถ่านใส่แล้วเอาทรายใส่แล้ว ท้ายใส่ท้ายใส่แล้วท้ายใส่แล้วก็เอาดิน เอาขยะเปียกขยะขยะเปียกที่เรากินเนี่ยเอามาใส่ ใส่แล้วก็ เอาดินหมกไปเป็นชั้นๆดินหมกอย่างน้อยก็หมกให้ให้หมดนะครับสักเซนหนึ่ง ถ้าขยะประมาณสักเซนหนึ่งดินก็สักเซนหนึ่งใส่แล้วก็นะครับน้ำจะออกตรงปลายก๊อก นะครับตรงนี้เราใส่เนี่ยเราเราขันแน่นแล้วเนี่ยนะครับแล้วก็ทำอย่างเงี้ย ทำอย่างเงี้ยอ่ะแล้วถึงจะหมักขยะเปียกได้ทำไมทำอย่างนี้ทำไม่ได้นะครับเพราะว่าต้องมีรูออก รูออกหรือช่องระบายออก แต่ผมเรียกรูออกนะครับอันนี้ก็ถือว่า ตามภาษาบ้านนอกชนบทเรา นะครับ อย่างนี้เนี่ยในเรื่องในการของอันนี้ของอสมนะครับเดี๋ยวก็จะ พ่นชื่อเป็นอสม อันนี้มาหมู่ที่สิบสี่อสม หมู่ที่สิบสี่บ้านดอนพุทราถังขยะลูกนี้ก็จะพ่นอย่างนี้ ถ้าหมู่อื่นๆก็พ่นประจำของหมู่ตัวเองเลยอสม ประจำหมู่ที่หกหมู่ที่สี่หมู่ที่สามหมู่เก้าอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เอาไป ให้ให้ชาวบ้านทุกหลังคาเรือน ไปบอกให้ชาวบ้านทุกหลังคาเรือนเนี่ย แยกขยะสดเราก็ตามไปบอกตามติดตามเนี่ยแล้วก็ให้ในขยะสดในหมู่บ้านของเราเนี่ย จะได้ ขยะที่เอามาใส่ ถังขยะของเทศบาลเนี่ยจะมีที่ทิ้งมันนิดเดียว มันไม่ไม่เยอะแล้วครับแยกไปแล้วเนี่ยมันมีนิดเดียว แยกขวดไปแล้วแยกพลาสติกใสไปแล้วอ่า เหลือโฟม เบาๆหรือเศษอ่าเศษอ่าขยะ ที่มันไม่ใสขยะขุ่นเงี้ย ถุงขุ่น ถุงที่มีสีอะไรเงี้ยแล้วก็เหลือนิดเดียวมาใส่ถุงไว้เทศบาลเราเนี่ยเขาเรียกว่าลดภาระให้ทางเทศบาล เทศบาลต่อไปเทศบาลเราจะไม่ขาดทุน นะครับเพราะว่าเราแยกออกหมดแล้ว ถือว่าได้ผล ที่สทจอยทำมาแล้วนี่เป็น ประสบการณ์นะครับทำมาแล้วหลายบ้านต่อไปเราจะทำทุกหลังคาเรือนทุกหมู่บ้าน เพื่อให้ ลดขยะในตำบลทุกวันเราขาดทุนเดือนละสี่หมื่นต่อไป เราทำหมดทุก หมู่บ้านยี่สิบหมู่บ้านเนี่ยเราก็จะทางเทศบาลเราก็จะไม่ขาดทุนเราก็จะมีเงินสะสมมาไว้สร้างถนนหนทางอะไรที่แล้วแต่ที่เรายังไม่ ยังไม่เพียงพอที่จะเดินกันเนี่ยนะครับหรือน้ำประปาอะไรต่ออะไรที่ยังไม่ใสอย่างเงี้ยนะครับไฟไม่สว่าง เราในเทศบาลเราก็จะมีถนนดีน้ำไหลไฟสว่างสามตัวครบนี่ถือว่าเจริญมากแล้วนะครับทำไม่ได้อย่างนี้นะครับเดี๋ยวไป คลิปนี้ก็ ฝากไว้ นะครับตอนนี้มาอยู่ที่ทำการผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สิบสี่ พ่อแม่พี่น้องที่ดูคลิปนี้ที่ผมแชร์ไปนี้หวังว่าทุกคนทุกท่าน ทุกคนทุกท่านนั้นก็คงจะทำตาม นะครับทำตามนี้ ถ้าไม่ รู้ยังไงหรืออะไรเงี้ยโทรหาสท.จ่อย ศูนย์ แปด เก้า เก้า ห้า แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ นะครับตำบลหนองแซงอำเภอคาจังหวัดชัยนาทนะครับก็เราก็จะไป ทำความเข้าใจให้ท่านรู้จริงๆเนี่ยอีกทีหนึ่ง นะครับ สวัสดีครับ
ค่ะสำหรับวันนี้น้องพึ่งต้องขอขอบคุณท่านสทจ่อยช่อง ร้อยหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่มีการแนะนำการต่ออุปกรณ์การแยกขยะเปียกนะคะ
ครับ ครับนี่ก็ถือว่าเป็นขั้นตอน นะครับแชร์ให้ ไปทั้งผู้ที่จะแยกขยะจะได้ทำได้ถูกต้องนะครับก็วันนี้ก็
เดี๋ยว เดี๋ยวสำหรับ อี พี หน้าจะเป็นอะไร เดี๋ยวติดตามกันได้เลยนะคะ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดี
ขอบคุณค่ะ ดอกเตอร์โอ